มีคนแนะนำคอนเทนต์มาว่าพูดดีๆกับพี่มอสหนึ่งวันแล้วก็เอาใจพี่มอสหนึ่งวันโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ไม่เห็นเคยพูดกันเหรอ
เอาไหม
ก็ใช่ไง
มึงมาวันไหนดีล่ะกูทำคอนเทนต์นี้
มึงแค่กูคิดในหัวก็ขนลุกแล้ว
พอจะพูดกันถ้าไปพูดดีๆมันเหมือนเสแสร้ง
ได้เนอะเป๊กเนาะพี่เป๊กพี่เป๊กไม่เคยคิดร้ายกับมอสหรอกเอาจริงแล้วอ่ะ อืม เป๊ก <laughs> คือวันนี้เป็นวันพ่อนะครับซึ่งแม่ก็ตีกับพ่อไปแล้ว
เธอเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน ขอคือแต่เราไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร ไปหมด
ลูกถ้าถามว่าดีมันไม่ไหมไม่ใช่ไหม
กระทะไหมเถียงกัน ใครทำกระทะไหม เออใครทำกระทะไหมใช่
ไม่ดูแล้ว
เออกระทะไม่ไหมใช่แล้วแหละ ไม่ยังไม่ไหมสุดกระทะไหมไหม
กระทะไหม
กระทะไหม
ไหม
อ่า
แต่ว่า
ตอนแม่นั่งอยู่นี่ ไม่ไหม
อ่า
ทุกทีมันไม่ไหม
โอ้โหดูลูกอธิบายเห็นป่ะอธิบายกับลูก
ทำไมอะมอสทำไมต้องให้กูถ่ายพี่เป๊กด้วยวะจะแกล้งอะไรเป๊กวะ
อ๋อ
เอา
ก็กูบอกให้ถ่ายพี่เป๊ก
เอา
มึงนี่นะก็เดินไปนู่นแล้วไปแอบไงก็บอกมอสบอกว่าเออ
คิดว่าไอ้มอสอาจจะแกล้งพี่เป๊กแล้วให้กูถ่ายพี่เป๊กไว้บักเลยจะหักหลังไอ้มอสด้วยกันบอกว่า
รู้เลยว่าจะแกล้งอะหนุ่ม
อรชรเธอนี่นะเนี่ยเมื่อกี้พี่หนุ่มช็อตแรงมากเลยนะ
พี่หนุ่มปีโป้
ช็อตแรงจัดเลยอะ
แรงมากเลยเมื่อกี้
อะไรวะ
ปีโป้จะพุ่ง
ทำไมวะ โถเอ้ยพลาด
อรชรเอ้ย
แกล้งอันนี้ใคร
กินอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยมา
ปาก
กล้อง
ไม่ค่ะ
เอาเตรียมของถ่ายแล้วแม่มากินข้าวยังสรุป
ทำแล้วไม่ได้กิน
ทำทำ
เย้ เย้
ทำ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 
เปิดไฟด้วยนะ เปิดไฟด้วยนะมึง
เฮ้ยนี่มันคลิปไหว้พ่อจริงปะเนี่ยพวกมึง
กูเปิดไส้ออกมาด้วยนะเนี่ย
เรื่องวันนี้เป็นวันพ่อนะครับผมเราก็จะมาไหว้พ่อกันมาทุกคนหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ไปทุกคนงั้นวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย
หายใจไม่ได้
มึงป่วยไม่ใช่เหรอวะ
มันเหมือนว่ามันมีแผลเป็นหนองในหูมียาหยอดแล้วยากิน
ทุกคนพี่เป๊กเป็นหนองใน
ไม่ใช่
หนองในหู
วิ่งวับได้เฮี้ยมาก
ไก่หาอะไร
ไม่รู้ครับ
แม่ก็บอกจะหาหาอะไรไม่เจอ
ตัวเรื่องหนาว
โดนแล้วโดนแล้ว ผัวเล่นแล้วหนึ่งดอกผัวโกรธผัวโกรธทำไมมีไร เอาแล้วโดนแล้ว
รู้ว่านี่เป็นแกแกเป็นอะไรกับฉันตั้งหนา
ไม่เห็นน่ากลัวเลย ฮะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ยัดยัดยัด ยัด ยัด ยัด
เป๊กเดี๋ยวแม่หัวใจวาย ใช่ไหม แม่ อย่าไปคิดมากเลย ช็อตเจ็ดจังหวะ ระดับเทพ
พ่อ
พอ
หากระเป๋าแม่
เลิกแกล้งแม่ได้ไหม
วันพ่อวันพ่อ
แม่ป้าแบบไหนเลย
พักก็ตกใจอยู่นะเนี่ย
ไอ้คนที่กล้องมันจะมีจะมันกัน
นำทีมโดยแม่ใหญ่ไปเลย
แม่อยู่นู้น
เฮ้ย
วันนี้เป็นแม่ใหญ่นี่
เอาลูกก่อนเนี่ยที่
แม่ก่อนสิ
ไม่ไม่ลูก
นะ
ลูกคนโต
วันพ่อปีนี้นะครับถ้าหายไม่สบายแล้วไปจะมาช่วยงานเยอะๆวัดที่ได้ด้วยจะไปหัดตั้งกล้องแล้วก็จะช่วยเคลียร์งานขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นตัวอย่างที่ดีกับเป็กกับป๊า
อ่าโอเคขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ได้
สิ่งไม่ดีก็ให้มันหายหายไป
ครับผม
สายวันพ่อนะครับขอให้คุณพ่อมีความสุขของไม่รู้จะให้อะไรเพราะว่าให้ตังค์ไปปุ๊บก็โดนไปคนนู้นอยู่แล้ว จริงๆนะเรื่องจริงนะให้พ่อกูว่าโดนแม่ชวดแน่เลยก็เลยไม่ได้ให้เลยขอเป็นของเป็นคำอวยพรขอให้พ่อมีความสุขขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงพ่อผมไม่ได้เอาเวลามาถ่ายคลิปใช่ไหม ก็นานๆมาออกทีก็ขอให้
ยังไม่ได้ไปเลย
เออชวนเที่ยวไม่ได้ไม่ได้ไปเลยก็ขอให้เห็นใจพ่อผมบ้างหมายถึงคนดูทุกคนเป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วยในการเคลียร์งานต่อไปนะครับผมนี่กูคุยกับพ่อกูหรือคุยกับพวกมึงอยู่เนี่ยขอคุยกับพ่อขอให้พ่อมีความสุขมากนะครับอวยพรลูกหน่อย
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
สาธุ สั้นจังวะ
ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนี่แหละดีที่สุดแล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย
วันนี้เสร็จแล้ววันนี้นี่
อ้าว
ลูกหลาลูกหลา
สุขสันต์วันพ่อนะครับก็ปีนี้การไหว้พ่อเป็นปีที่สี่แล้วนะครับผมก็
ครับผม
ขอให้พ่อมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้พ่อได้ใช้บั้นปลายชีวิตแบบที่พ่อปรารถนานะครับ
นี่
มันมาฉี่
ทุกคนเลยอ่าโอเคครับ
ออกไปอยู่นี่นะ
ออกจากบ้านนี้เลยนะ
มาเวฉี่ได้ไง
มึงทำลูกกูดูแซ่
ลูกสาวคนโตไหม
น้องลูกบอกว่า
คนเคยไปลูก
นี่คือข้าวขนมรูแสนสวย
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ก็ ขอให้ ขอให้ขอให้แม่รักให้แม่หลง
โอ้ย เราไปสุดแล้วอ่ะ
เราได้เป็นลูกที่เหี้ย
ประเด็นคือลูกแท้ๆสองคนวันที่เยอะมาก
เออมอสมึงอยู่บ้านกูจะ
ไอ้มอสมาดิมอสมา
บ้านมันเหมือนลูกนะ
ใช่
เราคิดว่ามันลูกอยู่แล้ว
มา
มา
มาแล้ว
ขอให้บุญหายไวๆนะคะแล้ว
ตามโลกกู
กับครอบครัว สามารถไปเที่ยวกับครอบครัวได้นะคะ
โอเคนี่ว่าสิ่งที่ต้องการให้ลุงก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
พ่อคุณพ่อมันมีผัวให้มีผัว
อ่ะมีผัวด้วยมีผัว
ขอขอให้เพลง
ผัวดีด้วยไม่ใช่พี่ผัวเดียว
ขอให้เพลงอะไรนะขอให้เพลงผิงไฟทะลุยี่สิบล้านไปเลยพ่อ
มึงเอาเพลงกูดิ
เออเพลงชื่อเพลงอะไรอภิเดชเลยนะ
เอาเอาพี่ลม
เออเอาละละขอให้มันประสบความสำเร็จทุกคนอ่ะ
ครับ
สาธุครับอันนี้เมียใหญ่เมียใหญ่
ไม่ใหญ่
ถ้าพูดเมียใหญ่ก็ต้องมีเมียน้อยสิ
อ๋อไม่ใหญ่ถือว่าร่างกาย
ไม่ใหญ่เป็นแม่
เออเอาแล้วไว้มือเปล่าเลยนะ
มาแล้ว
พื้นพื้นเท่านั้น
เป็นผัวไม่
ไม่ได้ก็วันนี้เป็นวันพ่อพ่อใหญ่สุดนั่ง
เออขอใหญ่สักวันวะเออขอใหญ่สักวันวะเออขอใหญ่สักวันวะ
ลงมาข้างล่างดีมาก
ทุกคนครับ
พูดด้วยสิ
พูดด้วยแล้วมีอะไรจะขอเข้ามาขอโทษก่อนเลย
อย่าพูดว่าเมียจะขอมันจะได้อย่างเดียว
เออขอเข้ามา
แล้วหนังก็กินเวลาไปแปดชั่วโมง
ใช่ แกโกรธใช่ไหมเวลาฉันบ่น
เนี่ยถามทุกปี
ถามทุกปี
พ่อแม่ดูกันเช้าวะ
มีตำหนิมีตำหนิแบบ
ไม่ใช่ฉันบ่นฉันด่าฉันว่าฉันก็ขอโทษถ้าแกโกรธทำให้แกโกรธฉันขอโทษสิ่งที่บ่นน่ะมันเป็นเรื่องจริงทุกอย่าง
เอ้า
เอา
อะไรวะเนี่ยขอโทษทำไมเนี่ย
ขอโทษไม่ใช่ว่าเธอมาบอกว่าสิ่งที่ฉันพูดมันถูก
เอาไปเถอะก็ทำให้แกโกรธไง
เออ
แต่ถ้าไม่พอใจขอโทษ
เออ
เออโหสิไหม
เออ
เออ
จากใจ
เออ
ว่าเออเหรอ
เอ้าครับ
วันใครวะเนี่ย
เออขอบคุณที่ดูแลฉันแล้วก็ลูกขอบคุณหลาย
เออ
เริ่มมาเวเศร้าแล้ว
ๆก็ลองหายนี่แหละก็ดีใจด้วยแหละถ้ามีหลักมีอะไรก็จะอยู่กันปฏิเนี้ย
เออแสดงว่าจากใจว่าโคราชออกนี่คือจากใจ
ใช่ใช่ใช่
จากใจจะเป็นโคราช
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เออ
นั่งตรงไหนก็จะรับ ขึ้นบ้านไม่ไหวแค่นั้นแหละ
เออเพราะว่าฉันใส่ชุดไม่นอนไม่ได้นอนรอแล้ว
นอนรอหลายคืนแล้ว
ฉันรอจนแห้งแล้ว
ไอ้หายปวดหัวแล้วกัน
เออ นี่ก็คือวันพ่อของเรานะครับทุกคนนะฮะแม่ไหนรีบขึ้นชนะโควต้ามีแค่นี้
โควต้าโควต้านั่งข้างล่าง
โควต้า หมดแล้ว
ใช่
เออนั่นแหละก็ทิ้งท้ายไว้ทุกปีนะครับทุกคนว่าการไหว้พ่อไหว้แม่ก็สามารถทำได้ทุกคนก็อย่างที่บอกทุกคนอยากให้ทุกคนแบบว่าทำมันชินปกติปกติใครที่ไม่ได้ไหว้ก็โทรไปหาพ่อก็ยังดี
พ่อผมเป็นคนไม่ค่อยพูดนะแต่พ่อบอกว่าคำอวยพรพ่อหรือว่าคำพูดจากปากพ่อน่ะศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครอยู่บ้านไกลหรือว่าไม่สะดวกไปก็โทรไปหาสักหน่อย
ล่าสุดพ่อพูดว่าแม่มึงอ้วนเนาะนี่ไง
ก็เป็นความจริงเลยอะ
พ่อพูดปุ๊บอ้วนเลยทุกคน
เพราะว่าจะมีหลายๆคนที่บอกว่ารักพ่อทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องโทรวันพ่อก็ได้แต่อย่างน้อยแบบว่าก็ให้สำคัญขึ้นมาสักวันหนึ่งก็ได้เออโทรหาพ่อเขาหน่อยบางทีบอกว่าบางทีพ่อไม่พูดแต่เขาก็รอใช่ไหม
ไปฟังคำอวยพรพ่อนั่นแหละ
ใช่ใช่โทรไปฟังคำอวยพรนั่นแหละ
ก็ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้เราจะลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 